ผมอุเทนนะครับจาก STORM นะครับ วันนี้ผมจะมาดู เรื่องบอร์ดนะครับบอร์ดตัวใหม่ของ STORM นะครับ เป็น STORM SERIES นะครับนะฮะ STORM SERIES นะครับดียังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูชัดๆเลยนะครับ อันนี้คือบอร์ด Gobo นะครับที่นิยมใช้กันทั่วไปนะครับ ข้อดีของ STORM นะครับ STORM เนี่ยนะครับสามารถ มีสไลด์อยู่8 Channel นะครับ8 Channel นะครับ แต่ สามารถพลิกหน้าได้ ถ้าพลิกหน้า B เนี่ยนะครับหน้า B เนี่ยครับ ก็จะเป็น9ถึง16นะครับ สามารถใช้กับ beam ที่เป็น 16 Channel ได้พอดี พลิกมาหน้า C ปุ๊บ ก็จะเป็น 24 Channel สามารถใช้กับ beam ที่เป็น 24 Channel ได้เลยนะครับโดยที่ไม่งงนะครับสำหรับส่วนของโค้ดนะครับ เวลาจะใช้ 20 16 Channel เนี่ยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะครับ ใช้เลือกตัวนี้ ตัวที่ 13 14 15 16 เนี่ย จะต้องมาเลือกตัวนี้แทน 16 Channel ก็จะถูกว่างไปนะครับ ตั้งแต่ 16 2 3 4 15 16 Channel ก็จะว่างไปนะครับ จริงๆแล้วต่อกันได้นะครับ แต่ว่า จะงง ส่วนใหญ่จะงง ก็จะต้องมาใช้3 4นี่เป็นตัวที่ 2 แทน ถ้ามี beam 4 ตัวต้องใช้ Channel ถึงทั้งหมดถึง8 Channel นะครับ ต้องใช้ถึง8 Channel มาว่ากันที่ Memory นะครับGobo 200 จะ Memory ได้ 16 Channel แต่บอร์ด STORM SERIES จะ Memory ได้ทั้งหมด 24 Channel นะครับ สามารถ Memory 24 Channel ส่วนเรื่องพวกการ save การอะไรเนี่ย ลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะครับ ลักษณะทั้งหมดก็จะคล้ายๆกัน cross มี cross มี speed เหมือนกัน ตั้งได้เหมือนกัน ตัว STORM SERIES เนี่ยจะมีจอยสามารถสั่งให้ x y control ได้ สามารถเลือกได้ว่าจะให้เอาเป็น Channel ที่เท่าไหร่ set x y นะครับให้เป็น Channel ที่เท่าไหร่นะครับ สามารถไป control beam ได้นะครับ หรือ moving ที่เป็นที่ไม่ใช่ beam นะครับ เป็น moving ยี่ห้อต่างๆได้นะครับ มาส่วนต่อมานะครับ ซึ่งตัวนี้โดดเด่นมากนะครับสำหรับ STORM SERIES Gobo 200 เนี่ยนะครับ เวลาท่านจะ Memory นะครับ Memory อะไรลงไปเนี่ย สมมติคุณมี beam หนึ่งตัว มี PAR สองตัว มันไม่สามารถแยก Channel กันได้นะครับ แต่เวลา Memory เนี่ยปุ๊บเนี่ยจะต้อง ทำพร้อมกันหมด สมมุติทำ beam step ที่หนึ่งนะครับทำ beam step ที่หนึ่งคุณก็ต้องทำ PAR step ที่หนึ่งไปด้วย นะครับนึกออกไหมฮะ แล้วก็จะต้องทำ PAR address ที่สามaddress ตัวที่สามเนี่ย ทำไปพร้อมกัน มา step 2ก็ต้องทำพร้อมกันพร้อมกันไปเรื่อยๆ step 3 step 4 step 5 step 6ต้องทำพร้อมกันหมดนะครับ มันจะมีปัญหาตรงไหน มันจะมีปัญหาตรงที่ speed เวลา speed กับ cross มันก็ต้องเวลาเราจะ speed ให้เร็วขึ้น พวกนี้ก็จะต้องเร็วพร้อมกันหมดนะครับ วิธีการขั้นตอนการ memory ก็จะยากยาก ส่วนใหญ่ ก็จะใช้ 2 ตัวนะครับ ก็ต้องซื้อบอร์ดโค้ดเลยนะครับ 2 ตัวพร้อมกัน 2 ตัวก็10,000กว่าบาทนะครับแต่ STORM SERIES เนี่ยไม่ต้องเลยครับ STORM SERIES เนี่ยครับสามารถซ้อน scene ได้ นะครับ สามารถซ้อน scene เนี่ยนะฮะนี่ผมทำให้ดูก็คือการซ้อน scene speed ก็จะแยกกันนะครับ ตัวนี้ช้า beam ตัวนี้สังเกตนะครับ จะช้านะครับถ่ายดู beam นิดนึงนะครับ beam จะช้า พา address ที่2ก็จะช้านะครับ address ที่3จะเร็วนะครับ นี่คือสมมุติให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าความต้องการยังไง เพราะตอนนี้เราสามารถซ้อนได้ เราเลือกใช้ beam ตัวเดียวนะครับ อันนี้คือการใช้ beam ตัวเดียว อันนี้ใช้พาร่วมนะครับ ใช้ร่วมนะครับ คุณสามารถซ้อน scene ได้หมดเลยครับ คุณจะซ้อนกี่ scene ก็ซ้อนได้ มันเหมือนบอร์ดใหญ่ๆนะครับ เหมือนบอร์ดซันนี่ เหมือนบอร์ด ใหญ่ๆทั่วไป แต่ตัวนี้ไม่ต้องมี library นะครับ ไม่ต้องใช้ library เราสามารถตั้งได้เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีต่างๆของบอร์ด STORM SERIES นะครับ มันจะถูกมาตอบโจทย์สำหรับคนที่ ใช้บอร์ด เล็กๆ ใช้เวทีไม่ต้องใหญ่มาก beam 4ตัว 8 ตัว อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็พาไม่เยอะมาก ไม่จำนวนเยอะมากนะครับ ก่อนหน้านี้คนจะถามหาโค้ด Gobo 200 Gobo 200 มีไหมมีไหมมีไหม เพราะว่า Gobo 200 เนี่ย มันจะ ยังไงนะครับ มีคนนิยมใช้เยอะ นะฮะมีคนนิยมความต้องการในตลาดเยอะ เพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้หลายเรื่องเรื่องความเสถียรเรื่องอะไร เรื่องความเสถียรตัวนี้2ตัว ใกล้เคียง นะครับ ใกล้เคียง กันมากนะครับ เรื่องความเสถียร เรื่อง หน้าตาก็ดูเองนะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะครับ เรื่องหน้าตารูปลักษณ์แต่ข้อดีของ STORM มีหลายตัวนะครับ ที่ฉีกกันไปแบบ ครึ่งทางนะครับตีว่าครึ่งทางเลย ที่คนนิยมถามหาโค้ด200เพราะว่ามันมีมานานแล้วครับ ตัวนี้ครับ มันมีมานาน ลูกเล่นบางอย่างก็อาจจะเก่าลงไป แต่ด้วยความที่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะ ถามหากัน Gobo 200 เพราะความเคยใช้เคยชิน แต่เรื่องเคยชินไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ ลักษณะการ memory อะไรพวกนี้ก็จะคล้ายๆกัน นะครับ การทำงานก็จะคล้ายๆกันไม่ต่างกันเยอะ เรื่อง หูเจาะนะครับ หูที่ใส่ rack นะครับ ตัวนี้สามารถถอดได้นะครับ มาใส่ rack ได้นะครับ ตัวนี้นะครับบอร์ด STORM นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ร้านค้าส่งนะครับก็สามารถโทรติดต่อได้ เอาของ STORM สินค้าของ STORM ไปขายได้นะครับ ที่เบอร์โทรตามนั้นนะครับ ตามเบอร์โทรของบริษัทนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลิขสิทธิ์ของ STORM นะครับ คุณบางทีอาจจะเปลี่ยนเป็นยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้อะไรไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ STORM นะครับSTORM เป็นลิขสิทธิ์นะครับ ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท STORM นะครับ ผู้ใดนำเข้ามาหรือว่าเอานำมาขายนะครับ ไม่ได้ผ่านผมนะครับอาจจะมีความผิดนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
มา